สบายดี มื้อนี้เฮาจะพามากินหมากม่วง ตำหมากม่วงเนาะ ภาษาบ้านเฮาฮ้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ตำบักม่วงกับสาวผู้ไทย
เออ สาวผู้ไทยมากินตำบักม่วง
สาวผู้ไทยหวานจ้อยๆ คือกินน้ำอ้อยเป้งนี่แหละ
หิบมาเด้อ
มาเด้อ กินนำกัน
กินนำเดว ภาษาผู้ไทยทางกะฮ้องเดวบ่
แม่นแล้ว
แซ่บแซ่บ
มาเด้อ มาเด้อ นี่ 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 ตำบักม่วง นี่ มา มา มา
ตำหมากม่วง
ตำมะม่วง
บ่ได้ใส่อีเหลอเด้อนะ
บ่ได้ใส่พีเหลอเด้อ
ใส่แต่
ใส่แต่มะพริก
ภาษาผู้ไทยฮ้องว่า
ภาษาผู้ไทยเอิ้นน่ะมะพริก บ่แม่นมะเผ็ด มะม่วงกะมะม่วง ภาษาผู้ไทย
ภาษาลาวละหมากม่วง
ภาษาลาวแหละหมากม่วง ภาษาผู้ไทยละมะม่วง สาวผู้ไทยอาจสะพรเด้อนี่นะเด้อ อีตำมะม่วงนำกันเด้อ ผู้ไทยเว้านี่นะ มาเด้อ เอ้ย แซ่บเด้ ผู้เลยจะเข้าไปเบิ่งกะเบิ่งได้เด้อ นี่ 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 นี่
กดไลค์กดติดตามพร้อม น้ำลายผงบ่จักนี่
กดติดตามเฮอแน่เด้อ แซ่บเด้ แซ่บคือน้ำอ้อยเป้งนี่ล่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งส้มบ่
ใส่มะขวิดกะหลายเท่าใด เอิ้นภาษาลาวกะมะเผ็ด
พริก ภาษาไทยว่าพริก พริกป่น
แซ่บเด้อ นี่ นี่ มา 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 ติดตามให้เด้อ ไผเห็นก็ได้
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทย
โคตรแซ่บ
ฮ้อนท้องเนาะ
เข้าติดตามให้แน่เด้อ พี่น้องป้องปาย มากินนำกันเด้อ นี่ตำบักม่วงมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันพักเวียกพักการ
หวาน
ไผเคยได้กินตำมะม่วงนำสาวผู้ไทยมื้อนี้นะ นี่ สาวผู้ไทยตำมะม่วงมื้อนี้ ตำมะม่วงแซ่บ แซ่บ แซ่บ ไผอยากก็เข้ามาเด้อ คันบ่อยากก็ติดตามเบิ่งก็ได้ บ่เป็นหยัง สาวผู้ไทยอ้าปากกว้างเท่าใด
<laughs> บ่วง บ่วงกว้าง แทกกันดูบ่วง ซ้อน แทกกันดูซ้อนเลย
แม่สิ
ซ้อนบ่ใหญ่ เฮ็ดดูสิดู
นี่สาวผู้ไทยอ้าหื้อเบิ่งเด้อนี่นะ
ซ้อนใหญ่ๆ ภาษาลาวว่าโบ่ง บ่วง ภาษาคนไทยว่าโบ่งใหญ่
โบ่งใหญ่อันนี้นะ คันว่าภาษาลาวกะบ่วงใหญ่ คันภาษาผู้ไทยกะโบ่งใหญ่ โบ่งใหญ่
หมดเสย เกลี้ยงตับ
แซ่บ โคตรแซ่บ
โอเคเนาะ หมดแล้ว เกลี้ยงแล้ว
ต้องหมดสองนี่
มื้อหน้า
ป้าโต
ไปก่อนเด้อพี่น้อง มื้อหน้า
บ๊ายบาย
พ้อกันใหม่ ฝากติดตามไปเด้อว่ามื้อหน้าเฮาสิกินหยังเนาะ บ๊ายบาย